เขาบอกว่าอยากรู้ว่าสวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจมีความหมายที่แท้จริงอย่างไรคะขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำนี้แบบได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะพี่บี
อืมมีนิทานเซนเล่าให้ฟัง
ว้าวค่ะ
อันนี้คลาสสิกดีเหมือนกัน
ครับ
อืม
เชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้กัน มีซามูไรผู้กล้าคนหนึ่งเดินไปหาพระเซนแล้วก็แบบว่าไม่เชื่อหรอกสวรรค์นรกอ่ะ
อืม อื
แน่จริงแสดงให้ดูดิ
ม
อืม
เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญ
อ่า รู้เลยว่าจะทำไง
ทำสงครามมาเยอะแยะฆ่าคนมามากมายเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ป้องปกป้องป้องกันประเทศมาอย่างยาวนานเข้มแข็งฆ่าคน
อืม อื
อืม
ม
มันจะบาปตรงไหน
อืม
ไม่เชื่อ
ครับ
อืม
พระก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
สักพักพระก็ลุกขึ้นมา
อืม
แล้วตะโกนด่าไอ้ซามูไรงี่เง่า
อืม
อะไรวะไอ้ดาบทื่อๆอย่างนั้นน่ะฟันใครไม่ได้หรอก
อืม
อืม
ซามูไรกระจอก
อืม
ไอ้ซามูไรอย่างเงี้ยเหรอโถ่เอ้ยก็ได้แค่ตามเขาว่านั่นแหละ
อ่
อืม
แค่รอดตายก็ถือว่าโชคดีแล้ว
า อ่า
อย่ามาบอกว่าตัวเองเก่งอะไรเลย
อืม
ค่ะ
อืม
แค่เขาฟันไม่โดนนั่นแหละ
อ่า
ดาบก็ทื่อๆไม่แน่จริงหรอก
อืม
ศักดิ์ศรีของซามูไรมันค้ำคอ
โอ้ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
โกรธแบบ
ยอมไม่ได้
ต้องไปฆ่าแล้วแหละ
เป็นถึงซามูไรผู้ยิ่งใหญ่
อืม
เตรียมดาบแล้วชักดาบปึ๊บพระก็เลยบอกนี่ไงนรก
เตรียมแล้ว
อ
อืมื
ม
เออว่ะเออว่ะทำไมใครพูดอะไรไม่รู้แล้วแบบเฮ้ยทำไมมันปี๊ดขึ้นมาเลยวะ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน อ่า
เออเออ
เห็นแล้วเห็นนรกแล้ว
งง เฮ้ยเออว่ะนี่เราเป็นอะไรวะอยู่ดีพระพูดอย่างนี้แล้วเราก็รู้นี่ว่าเราเป็นยังไงอ่ะ
อืม อืม
สงบดึงดาบกลับชึบ
อ่า
อ่าเข้าใจแล้ว
อืม
นั่งปึ้งพระก็เลยบอกว่านี่ไงสวรรค์
นี่ไงสวรรค์
อืม
ได้ไหม
เหลือที่เดียวครับ
อ่า
แค่เรื่องแวบเดียวแค่นี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้เราก็จะอ้าว
เก็ตละ
เออ
อืม
นี่แหละสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
อ่าตรงตัว
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นไหมเวลามีเขาบอกว่าแบบจิตใจมันยกขึ้นได้ใจฟูมีกำลังใจยกจิตให้สูงขึ้นน่ะ
ครับ
จิตตกก็ยกจิต
อืม
จริงไม่มีอะไรเลยก็หาวิธีการยกขึ้นมาเท่านั้นแหละพอจิตมันเป็นรู้สึกแย่มันรู้สึกเหนื่อยมันท้อแท้มีปัญหาเยอะก็ยกมันขึ้นมา
ครับ ทำให้มันดีขึ้น
วิธีการยกก็มีเนี่ยก็คือทำให้ดีขึ้น
อืม
พัฒนาศีลสมาธิปัญญา
ครับ
หรือเจอหรือฟังหรือสมมติฟังแล้วแบบบันเทิงดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ยกจิตขึ้นมาใช่ไหม
จำ
สังโยชน์
อ่า
ศีลพัตตปรามาสจริงๆแล้วคือต้องละอะไรอะไรได้บ้างอธิบายแบบท่านอาจารย์พุทธทาส
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามใจเรายังมีความเข้าใจอยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมานอกเหนือสิ่งที่เป็นเหตุและผลหรือสิ่งที่มันประกอบด้วยเหตุและปัจจัย
ค่ะ
เราคิดว่ามันเกิดจากใครดลบันดาลอะไรสักอย่าง
อืม
คิดว่าเกิดจากดวงไม่ดีคิดว่าเกิดจากกรรมเก่าคิดว่าเกิดจากชาติที่แล้วคิดว่าเกิดจากเจ้าที่เจ้าทาง แสดงว่าเราไม่ได้เชื่อคำสอนของใครบางคนหนึ่งนะ
อืม
เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างล้วนเกิดมาไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ มีเหตุและปัจจัยรองรับอยู่เสมอ
อืม
สาวหาเหตุปัจจัยได้แน่นอน
ครับ
ประมาณนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากดวงชะตาชาติที่แล้ว กรรมเก่า เจ้ากรรมนายเวร เทพเทวดาฟ้าดิน ใดๆทั้งสิ้น เนี่ยแหละ ถ้าเราเข้าใจได้ว่าทุกอย่างเป็นเหตุและผลเป็นเหตุปัจจัยของมัน สิ่งนี้เขาเรียกว่า การละสังโยชน์ตัวที่เรียกว่าศีลพัตตปรามาส
อืม